สวัสดีครับก่อนหน้านี้ใน iOS 14ผมได้แนะนำวิธีการตั้งค่าการแจ้งเตือนเมื่อแบตเตอรี่ iPhone และ iPad เหลือน้อยลดลงถึงระดับที่กำหนดหรือมากกว่าน้อยกว่าระดับที่กำหนดโดยสามารถตั้งการแจ้งเตือนด้วยเสียงพูดหรือเสียงเพลงที่เราต้องการได้ง่ายๆแต่พอ Apple อัปเดตเป็น iOS 15ขึ้นไปรูปแบบคำสั่งมีการเปลี่ยนทำให้เพื่อนๆหลายคนไม่สามารถทำได้อีก วันนี้เราไปดูวิธีใหม่อัปเดตให้รองรับ iOS 15ได้ทำให้ iPhone และ iPad ของเพื่อนๆแจ้งเตือนได้ทันทีเมื่อระดับพลังงานแบตเตอรี่ของเครื่องลดลงไปถึงระดับที่กำหนดไว้เช่นลดลงไปเท่ากับ50%มากกว่า50%หรือน้อยกว่า50%ให้ iPhone พูดแจ้งเตือนด้วยคำหรือข้อความที่เพื่อนๆตั้งเองได้หรือให้เล่นเสียงเพลงเสียงต่างๆที่ต้องการได้ง่ายๆทำได้ฟรีไปดูวิธีกันเลยครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ผมจะได้ทราบและทำคลิปแบบนี้บ่อยๆและอย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดปุ่มรูปกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆใ,ในทุกวันด้วยครับสำหรับวิธีการตั้งค่าการแจ้งเตือนระดับพลังงานแบตเตอรี่จะทำผ่านแอปช็อตคัทหรือคำสั่งลัดของ Apple นะครับแอป,ปนี้จะมาพร้อมกับ iOS และ iPadOS ถ้าเพื่อนๆเผลอลบไปสามารถดาวน์โหลดใหม่ได้ฟรีจาก App Store ครับวิธีที่1เราไปตั้งค่าการแจ้งเตือนเป็นเสียงพูดกันก่อนครับโดยเพื่อนๆสามารถพิมพ์ข้อความที่ต้องการให้เป็นเสียงแจ้งเตือนได้ด้วย อยากให้เสียงเตือนพูดคำว่าอะไรประโยคอะไรตั้งได้เลยครับเช่นแบตเตอรี่ใกล้จะหมดแล้วชาร์จด่วนเป็นต้นครับวิธีการทำได้ง่ายๆให้เพื่อนเอนเปิดแอปคำสั่งลัดขึ้นมาจากนั้นแตะแถบการทำงานอัตโนมัติในหน้าจอที่แสดงขึ้นมาแตะสร้างการทำงานอัตโนมัติส่วนบุคคลถ้าเพื่อนๆมีรายการคำสั่งที่สร้างเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วจะไม่เห็นปุ่มคำสั่งสร้างการทำงานอัตโนมัติส่วนบุคคลแล้วนะครับให้แตะปุ่มบวกที่มุมด้านบนแทนแล้วเลือก สร้างการทํางานอัตโนมัติส่วนบุคคลในหน้าจอการทํางานอัตโนมัติใหม่ที่แสดงขึ้นมาให้เพื่อนๆเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างแล้วแต่ระดับแบตเตอรี่ในหน้าจอการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมาเพื่อนๆสามารถแตะเล่าลากสไลเดอร์เพื่อกําหนดระดับเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่ต้องการให้แจ้งเตือนได้ตามต้องการเลยครับเช่นอยากให้แจ้งเตือนเมื่อแบตเตอรี่เหลือ20% 30%หรือ4 0เลือกได้ครับโดยเมื่อแตะเลือกแล้วลากด้านล่างจะแสดงตัวเลขเปอร์เซ็นต์ตามที่เราลากให้ทราบด้วยครับ เมื่อได้ค่าที่ต้องการแล้วในรายการคำสั่งด้านล่างเพื่อนๆสามารถเลือกได้ว่าจะให้แจ้งเตือนเมื่อระดับพลาังงานแบตเตอรี่เท่ากับเพิ่มขึ้นกว่าหรือน้อยกว่าตัวเลขที่เราตั้งค่าเอาไว้อยากให้เตือนแบบไหนแต่เลือกได้เลยครับในตัวอย่างนี้ผมจะให้เตือนเมื่อแบตเตอรี่เท่ากับ20%นนะครับจากนั้นแตะถัดไปในหน้าจอที่สแสดงขึ้นมาแตะเพิ่มการทำงานให้เพื่อนๆแตะในช่องค้นหาด้านบนแล้วพิมพ์ค้นหาคำว่าเสียงในรายการผลลัพธ์การค้นหาด้านล่าง ให้เลือกคำสั่งตั้งค่าระดับเสียงกรอบสคริปต์คำสั่งตั้งค่าระดับเสียงไปที่จะแสดงขึ้นมาคำสั่งนี้จะใช้ในการเพิ่มระดับความดังของเสียงในการแจ้งเตือนไปที่ระดับความดังของเสียงที่เราตั้งเอาไว้ให้แตะที่ตัวเลข50%จากนั้นแตะเราลากสไลเดอร์เพื่อปรับระดับความดังของเสียงได้ตามต้องการเลยครับอยากให้เสียงแจ้งเตือนดังแค่ไหนตั้งได้ครับในตัวอย่างนี้ผมตั้งไปเลยที่100%เเมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วให้แตะพื้นที่ด้านนอกเพื่อปิดสไลด์ ในรายการคำสั่งด้านล่างแตะข้อความจากนั้นพิมพ์ข้อความที่ต้องการให้ระบบพูดเมื่อระดับพลังงานแบตเตอรี่ถึงค่าที่เรากำหนดเอาไว้ก่อนหน้านี้ได้เลยครับเช่นแบตเตอรี่จะหมดแล้วชาร์จด,ด่วนเมื่อพิมพ์ข้อความเสร็จเรียบร้อยแล้วให้แตะเสร็จสิ้นจากนั้นในรายการด้านล่างให้แตะอ่านออกเสียงข้อความในกรอบรายการอ่านออกเสียงนี้เพื่อนเพื่อสามารถแตะปุ่มรูปลูกศรด้านล่างเพื่อเปิดการตั้งค่าเพิ่มเติมเช่นการตั้งค่าความเร็วในการพูดประโยคข้อความการแจ้งเตือน ระดับเสียงในการพูดภาษาที่พูดในตัวอย่างนี้เราพิมพ์ภาษาไทยให้ปล่อยเป็นภาษาไทยเอาไว้ตามเดิมนะครับแต่ถ้าเพื่อนเพื่อ,พ,อพิมพ์คําในภาษาอื่นๆเช่นภาษาอังกฤษก็สามารถเลือกเปลี่ยนภาษาได้ครับด้านล่างเพื่อนเพื่อยังสามารถเลือกระดับเสียงและระดับคุณภาพของเสียงได้ด้วยเมื่อตั้งค่าต่างๆเรียบร้อยแล้วเรายังสามารถแตะปุ่มเล a y ด้านล่างเพื่อทดลองฟังเสียงผลลัพธ์ที่ได้อีกด้วยครับเมื่อฟังแล้วอยากเปลี่ยนคําพูดใหม่อยากปรับความเร็วในการเล่นอยากปรับระดับโทนเสียงแล้วทดลองฟังอีกครั้งปรับแต่งจนได้ผลลับ จากนั้นแตะถัดไปให้แตะปิดสวิตช์ถามก่อนสั่งทํางานอย่าลืมแตะปิดสวิตช์นี้นะครับไม่อย่างนั้นเวลาที่ช็อตคัดทํางานเมื่อระดับพลังงานแบตเตอรี่ถึงระดับที่เรากําหนดไว้จะมีกรอบข้อความถามยืนยันขึ้นมาให้เราแตะก่อนซึ่งเพื่อนๆหลายคนที่ไม่ได้ปิดสวิตช์นี้ทําให้ต้องมาแตะยืนยันก่อนใช้งานช็อตคัดและคอมเมนต์ถามกันเข้ามาบ่อยๆนั่นเองครับเมื่อแตะปิดสวิตช์นี้ในข้อความถามยืนยันที่แสดงขึ้นมาแตะไม่ต้องถามแล้วแตะเสร็จสิ้นเท่านี้ก็เรียบร้อยพร้อมใช้ครับ จากนี้ไปเมื่อระดับพลังงานแบตเตอรี่ของ iPhone และ iPad ของเพื่อนๆลดลงไปถึงระดับที่กำหนดไว้เสียงแจ้งเตือนที่เราตั้งค่าเป็นคำหรือข้อความก็จะดังขึ้นมาแจ้งเตือนให้ทราบเลยครับว่าให้เรารีบไปชาร์จแบตเตอรี่โดยด่วนก่อนแบตเตอรี่จะหมดสะดวกและน่าใช้มากๆเลยครับวิธีที่2เราไปดูการแจ้งเตือนด้วยเสียงเพลงหรือเสียงดนตรีหรือเสียงอื่นๆที่เพื่อนๆต้องการครับวิธีนี้จะมีขั้นตอนที่มากกว่าแบบเสียงพูดเล็กน้อยแต่ก็ตั้งค่าได้ไม่ยากครับโดยจาก iOS 14มา iOS 15มีขั้นตอนเพิ่มขึ้น ผมทดลองปรับสคริปต์ชุดคำสั่งและทดสอบการใช้งานอยู่ภักใหญ่ถึงหาวิธีได้เราไปชมกันเลยครับขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆไปดาวน์โหลดช็อตคัทชื่อ Encode 2B a ก64มาติดตั้งก่อนครับโดยลิงก์สำหรับการติดตั้งจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับให้เพื่อนๆ Copy l i n ลิงก์ไปวางในแอป s a f a r i ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมาให้แตะรับคำสั่งลัดแอปคำสั่งลัดจะเปิดขึ้นมาให้แตะเพิ่มคำสั่งลัดจากนั้นแตะหัวข้อคำสั่งลัดของฉัน เพื่อนๆจะเห็นคำสั่งรัดหม่ชื่อ Encode to Base หกสแสดงขึ้นมาพร้อมใช้ครับขั้นตอนต่อไปเราจะไปเลือกเสียงเพลงจากแอปไฟล์กันครับโดยเพื่อนๆจะใช้วิธีไหนก็ได้เพื่อเอาไฟล์เสียงไปไว้ในแอปไฟล์จะบันทึกเสียงพูดตัวเองเสียงดนตรีเสียงเพลงอื่นๆตัดต่อเสียงมาใช้ก็ได้ครับโดยในคลิปนี้ผมได้เตรียมไฟล์เสียงเอาไว้ให้เพื่อนๆได้เลือกดาวน์โหลดมาใช้กัน2เสียงคือ Mario Underground กับเสียงเตือนตื๊ดตืดตืดแบบนิวเคลียร์ลงนะครับลิงก์ในการดาวน์โหลดไฟล์เสียงจะอยู่ในคําอธิบายใต้คลิป โดยวิธีการดาวน์โหลดให้เพื่อนเพื่อน i n k งไฟล์เสียงไปวางและเปิดในแอป Safari ในตัวอย่างนี้ผมจะโหลดไฟล์เสียง Mario underground นะครับในหน้าจอ google drive ที่เปิดขึ้นมาให้แตะปุ่มรูปลูกศร,รชี้ลงแล้วรอสักครู่ในกรอบข้อความที่แสดงขึ้นมาให้แตะดาวน์โหลดไฟล์จะถูกดาวน์โหลดมาทันทีครับจากนั้นในกรอบสำหรับป้อนลิงก์ของ Safar i ให้เพื่อนๆแตะไอคอนรูปลูกศรชี้ลง ในเมนูที่แสดงขึ้นมาแต่รายการดาวน์โหลดรายการไฟล์ที่เราดาวน์โหลดจะแสดงขึ้นมาให้แตะไอคอนรูแวบนขยายเพื่อเปิดแอปไฟล์เพื่อนๆจะเห็นไฟล์เสียงถูกดาวโหลดมาแล้วครับในหน้าจอของแอปไฟล์นี้ให้เพื่อนๆจาตำแแน่งที่เก็บไฟล์เสียงในแอปด้วยนะครับในตัวอย่างนี้คือในโฟลเดอร์รายการดาวน์โหลดเมื่อแตะย้อนกลับก็จะเห็นว่าไฟล์จะถูกเก็บเอาไว้ใน iPhone ของฉันในโฟลเดอร์ชื่อรายการดาวน์โหลดนั่นเองครับ เมื่อได้ช็อตคัดและไฟล์เสียงแล้วขั้นตอนต่อไปเราจะไปตั้งค่าไฟล์เสียงกันครับให้เพื่อนๆกลับไปที่แอปคำสั่งลัดในแถบหัวข้อคำสั่งลัดของฉันให้แตะเปิดใช้งานคำสั่งลัด Encode to 6 4หน้าจอในการเลือกไฟล์เสียงจะแสดงขึ้นมาถ้าหน้าจอนี้ไม่แสดงขึ้นมาให้เพื่อนๆปิดแอปคำสั่งลัดแล้วเปิดมาอีกครั้งจากนั้นแตะเปิดเลือกคำสั่งลัด Encode to 6 4ครั้ง ในหน้าจอแสดงรายการไฟล์ให้แตะแถบเลือกหาด้านล่างเพื่อเปิดไปยังตำแหน่งที่จัดเก็บไฟล์ที่เราเช็คดูก่อนหน้าแล้วแตะเลือกไฟล์เสียงที่เราดาวน์โหลดมาในตัวอย่างนี้คือ m a r i o u n d e r g r o u n d นั่นเองครับเมื่อแตะเลือกเสียงตัวอย่างจะเริ่มเล่นพร้อมเมนูตัวเลือกด้านล่างจะแสดงขึ้นมาให้แตะอนุญาตเสมอหน้าจอแสดงรายการตัวหนังสือแปลกๆจะเปิดขึ้นมาไม่ต้องตกใจครับให้เพื่อนๆแตะปุ่มรูปตัวอักษรด้านบนในหน้าจอแชร์ชีทที่แสดงขึ้นมาแตะคำสั่งคัดลอกแล้วแตะเสร็จสิ้น จากนั้นแตะแถบการทํางานอัตโนมัติในหน้าจอที่แสดงขึ้นมาแตะสร้างการทํางานอัตโนมัติส่วนบุคคลถ้าเพื่อนๆมีรายการคําสั่งการทํางานอัตโนมัติที่สร้างเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วคําสั่งสร้างการทํางานอัตโนมัติส่วนบุคคลจะไม่แสดงขึ้นมาแล้วนะครับในการสร้างคําสั่งใหม่ให้แตะเครื่องหมายบวกด้านบนแทนครับแล้วแตะสร้างการทํางานอัตโนมัติส่วนบุคคลหน้าจอการทํางานอัตโนมัติใหม่ที่แสดงขึ้นมาให้เพื่อนๆเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างแล้วแตะระดับแบตเตอรี่ ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมาเพื่อนๆสามารถแตะเลา่ลากสไลเดอร์เพื่อกําหนดระดับเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่ต้องการให้แจ้งเตือนได้ตามต้องการเลยครับเช่นอยากให้แจ้งเตือนเมื่อแบตเตอรี่เหลือ 20%, 30%เหรือ40%โดยด้านล่างจะแสดงตัวเลขเปอร์เซ็นต์ตามที่เราเลือกให้ทราบ้วยครับเมื่อได้ค่าที่ต้องการแล้วในรายการคำสั่งด้านล่างเพื่อนๆสามารถเลือกได้ว่าจะให้แจ้งเตือนเมื่อระดับพลังงานแบตเตอรี่เท่ากับเพิ่มขึ้นกว่าหรือน้อยกว่าตัวเลขเปอร์เซ็นต์ที่เราตั้งค่าเอา ในตัวอย่างนี้ผมจะให้เตือนเมื่อแบตเตอรี่เท่ากับ20%นนะครับจากนั้นแตะถัดไปในหน้าจอที่สแสดงขึ้นมาแตะเพิ่มการทำงานให้เพื่อนๆแตะในช่องค้นหาด้านบนแล้วพิมพ์ค้นหาคำว่าเสียงในรายการผลลัพธ์การค้นหาด้านล่างให้เลือกคำสั่งตั้งค่าระดับเสียงกรอบสคริปต์คำสั่งตั้งค่าระดับเสียงไปที่จะสแสดงขึ้นมาคำสั่งนี้จะใช้ในการเพิ่มระดับความดังของเสียงในการแจ้งเตือนไปที่ระดับความดังที่เราตั้งเอาไว้นั่นเองครับ ให้แตะที่ตัวเลข50%จากนั้นแตะแล้วลากสไลเดอร์เพื่อปรับระดับความดังของเสียงได้ตามต้องการเลยครับในตัวอย่างนี้ผมตั้งไปเลยที่100%แล้วแตะพื้นที่ด้านนอกเพื่อปิดสไลเดอร์ในรายการคำสั่งด้านล่างแตะข้อความจากนั้นให้เพื่อนๆแตะภายในกรอบข้อความค้างไว้ในเมนูที่สแสดงขึ้นมาแตะคำสั่งวางเพื่อวางชุดข้อความยาวๆที่เราคั่ปี้มาก่อนหน้านี้เมื่อวางข้อความเสร็จเรียบร้อยแล้วให้แตะเสร็จสิ้น จากนั้นเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างแล้วแตะเข้ารหัสเบส64กรอบการเขียนสคริปต์จะสแสดงขึ้นมาให้เพื่อนๆแตะคำว่าเข้ารหัสสีน้ำเงินในเมนูที่สแสดงขึ้นมาแตะถอดรหัสจากนั้นเลื่อนหน้าจอลงไปยังรายการคำสั่งด้านล่างอีกครั้งครับให้แตะในช่องค้นหาแอปและการทำงานด้านล่างแล้วพิมพ์ค้นหาคำว่าเล่นเสียงในรายการผลลัพธ์การค้นหาที่สแสดงขึ้นมาให้แตะเลือกเล่นเสียงในกรอบคำสั่งการเขียนสคริปต์เล่นเสียงที่สแสดงขึ้นมา ให้เพื่อนๆแตะปุ่มรูปลูกศรเพื่อเปิดแสดงรายละเอียดและเช็คให้แน่ใจว่าไฟเสียงด้านล่างแสดงคำว่าเข้ารหัสเบส64เอาไว้ครับเมื่อตั้งค่าต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆสามารถแตะปุ่มเพย์ด้านล่างเพื่อทดลองฟังเสียงผลลัพธ์ที่ได้จากานั้นแตะถัดไปในหน้าจอที่แสดงขึ้นมาให้แตะปิดสวิตช์ถามก่อนสั่งทำงานอย่าลืมแตะปิดสวิตช์นี้นะครับไม่อย่างนั้นเวลาที่ชอ็อตคัดทำงานจะมีกรอบข้อความถามยืนยันแสดงขึ้นมาก่อนให้เราแตะ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนไม่ได้ปิดทําให้ต้องมาแตะยืนยันก่อนใช้งานช็อตคัทและคอมเมนต์ถามกันเข้ามาบ่อยๆนั่นเองครับเมื่อแตะปิดสวิตช์นี้ในข้อความถามยืนยันแตะไม่ต้องถามแล้วแตะเสร็จสิ้นเท่านี้ก็เรียบร้อยพร้อมใช้ครับจากนี้ไปถ้าแบตเตอรี่ลดลงไปถึงระดับที่ตั้งค่าเอาไว้เสียงที่เราเลือกไว้ก็จะดังขึ้นมาเพื่อแจ้งเตือนให้ทราบเลยครับทําให้เราชาร์จแบตเตอรี่ได้ทันหมดห่วงว่าแบตเตอรี่จะหมดครับหลังจากนี้ถ้าเพื่อนๆต้องการปิดการทํางานส่วนบุคคลแบบอัตโนมัตินี้ก็สามารถทําได้ง่ายๆครับ ในหน้าจอโฮมให้เปิดแอปคำสั่งรัดแต่หัวข้อการทำงานอัตโนมัติจากนั้นแตะบนการทำงานอัตโนมัติที่ต้องการปิดในหน้าจอที่สแสดงขึ้นมาแตะปิดสวิตช์เปิดใช้งานการทำงานอัตโนมัตินี้เท่านี้ก็ปิดการทำงานได้แล้วครับในภายหลังถ้าอยากเปิดใช้งานใหม่ก็ให้มาเปิดสวิตช์นี้อีกครั้งเท่านี้ก็เรียบร้อยแต่ถ้าต้องการลบการทำงานอัตโนมัติออกไปเลยก็สามารถทำได้ ด้วยการแตะบรายการที่ต้องการลบแล้วปัดไปทางซ้ายในคำสั่งที่สแสดงขึ้นมาแตะลบเท่านี้ก็เรียบร้อยครับด้วยวิธีง่ายๆ2วิธีนี้เพื่อนๆที่ต้องการให้แจ้งเตือนเมื่อแบตเตอรี่ของ iPhone หรือ iPad เหลือน้อยแบตเตอรี่ต่ำก็สามารถทำได้แล้วครับวิธีนี้ทำให้ไม่ลืมเผื่อใช้แบตเตอรี่จนหมดสามารถไปชาร์จแบตเตอรี่ได้ทันเลือกการแจ้งเตือนเป็นการพูดข้อความหรือเรื่องเสียงที่ต้องการใช้ได้แล้วครับเพื่อนๆไปลองใช้ไปลองตั้งค่ากันได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมแล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้าสวัสดีครับ